คันป้าได้น้องได้เงินของน้อง ป้าสิเอ็นดูน้องรับรองบ่ไปสาย เคยตัวเคยสัวเคยหน้าใหญ่กะสิหยุดไว้มองนี้
是我，我就是蝴蝶。
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้ป้าแพทอยู่กับเกม LOK League of King หรือ King of Glory นะคะกับ skin ใหม่นะ skin ใหม่ของตัวประวานนะคะ skin นี้มีราคาแค่ 60 คูปองเท่านั้นนะคะ แต่มันมีกำหนดระยะเวลาประมาณ 7 วันมั้ง7 หรือ 14 วันนี่แหละ ถ้าหลังจากกิจกรรมก็คือจะเป็นราคา 488 คูปอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณนี้ ใครคิดว่าสวย ใครคิดว่าเลิศก็มาดูกันก่อนนะจ๊ะ ก่อนซื้อ มาแล้วนะจ๊ะ
敌军还有5秒到达战场，
โอเค ไม่รู้ว่าตัวปลาวาฬนี่มันชื่ออะไร
请做好准备。
อุ้ยแต่ก็สวยอยู่นะ เห็นไหม
全军出击！
สวยอยู่นะ ของที่ป้าแพทออกนะคะ เป็นรูนเวท แล้วก็เป็นของที่แบบเน้นเซต damage นะคะ
美妙的长眠，值得高歌一曲。
เน้นแบบทำ damage แบบปวดๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
啦啦啦啦啦。
เราเป็นนักเวทเลยค่ะ ตัวนี้ใครจะไปเล่น support จะบ้าหรอ
这就是蝴蝶效应。
ต้องเป็นนักเวทแล้วล่ะค่ะไปป่วนฝั่งตรงข้ามด้วย เดี๋ยว รอประมาณ 50 วิ แล้วค่อยไปป่วนก็ได้
美梦成真。
มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
我的坐骑可是纯天然无污染。
เฮ้ยฝั่งมันก็มาป่วนจริงว่ะ ฝั่งมันก็มาป่วนว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ มาป่วนว่ะ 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 เอาค้างค้าง เดี๋ยว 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 ป่วนว่ะ มาป่วนว่ะ มาป่วนว่ะ มาป่วนว่ะ
美梦成真，
ป่วนนะ ป่วนนะ ป่วนแล้วจ้ะ
这就是
จะป่วนก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เจ้ามาดิครับ จะป่วนก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จะป่วนก็มาดิครับ ทีมผมเยอะกว่าฮะ ทีมผมเยอะกว่าครับ จะป่วนก็มาดิครับ มาดิครับ อะไรวะ อะไรวะ ให้มาฮะ มาดิครับ มาดิครับ ป่วนก็มาดิครับ
这就是蝴蝶效应。
ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวครับ ถึงจะกระตุกนิดหน่อยก็ไม่เคยกลัวครับ
一群人在人家梦里打来打去，有意思吗？
น่าจะโดน skill เดียวหลับเลยนะน่ะ ดูทรงแล้วน่ะ มันหลับไม่ เราเนี่ยหลับ
这就是蝴蝶效应。
แน่ๆ damage อาจจะยังไม่แรงนะต้นเกม แต่ว่าท้ายเกมนี่คือแบบสุดนะ ตัวเนี้ย โดยเฉพาะ skill 2นะ ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน
这就是蝴蝶效应。
เดี๋ยวใครเข้านะเพื่อนนะ นั่นไงว่าแล้ว ไม่ใช่ใครเข้านะตรงนั้นน่ะจะเป็นลุงเจียว ลุงเจียวแน่ๆ ลุงเจียวกลับบ้านแล้ว ขึ้นเลนบนแล้ว
这就是蝴蝶效应。
ขึ้นเลนกลางแล้ว เห็นไหม skill เราแรงนะ skill 2อะ up ไปเลย skill 2อันดับแรก
这就是蝴蝶效应。
ขอป้อมนี้แล้วกันนะจ๊ะ ตีป้อมดิเพื่อนอันนี้เพื่อน ถอยดิเพื่อนถอยดิเพื่อนถอยดิอ้าวถอยดิเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงครับว่าไงครับอ้าวใครไปไหนอะ เมื่อกี้ใครก็อยู่หูเมื่อกี้ใครก็อยู่กับเรานะตอนนี้หนีคิดจะหนีก็หนีเหรอ กลับมาตอนนี้เราเดินเต่ามากนะอู้แต่สวยนะดูปีกดิ ดูหางดูปีกดิ เออสวยนะดูมีความรู้นะดูเป็นบัณฑิตนะมีหมวกแบบเนี้ย skin นี้ก็ถือว่าถูกนะ ถูกนะคะวัน50 บาท60 คูปองเองอะ ต้องซื้อตอนมันลดราคาถ้าจะซื้ออะไรอะเนาะ ก็ได้อยู่นะเพื่อน ก็ได้นะเพื่อน ถอยเพื่อนถอยยาวยาวยาวเพื่อนยาวยาว
这就是蝴蝶效应。
เอาเจ็บเจ็บเพื่อน ulti เราไม่มีเพื่อน I'm sorry
美妙的长眠，值得高歌一曲。啦啦啦啦啦。
น่าจะไหวแล้วเนี่ย เดี่ยวกับ carry ได้ยังไม่ได้นะ
这就是蝴蝶效应。
ต้องออกของดูดเลือดก่อนถ้าได้ของดูดเลือดคือน่าจะเดี่ยวกับ carry ได้อะ
天地与我一生。
แม้ skill 2แรงมาก skill 2มันเป็น skill ติดตัวด้วยนะที่มันจะเป็นไหมมันจะกลิ้งเองอ่ะเราไม่ต้องกดอ่ะ มันจะสะบัดตูดเองอ่ะมันจะสะบัดโขนแน่ไหมสะบัดโขนเองอ่ะ ตัว2ฮิตหรือเปล่าวะ เออเรา2ฮิตนะคุณ skill 2อ่ะโดน2ฮิตนะ สะบัดครั้งหนึ่งอ่ะโดนไป2ครั้งอ่ะ
一群人在人间梦里打来打去，有意思吗？
เจ็บนะ
这就是蝴蝶效应。美梦成真。
เห็นปะโดนคุกกิ้งไป2ทีอ่ะ ไม่ได้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป
这就是蝴蝶效应。美梦成真。这就是蝴蝶效应。
ป้อมมันจะแตกละ มาได้ละ มาแตกละป้อมไม่ต้องเหลือ ยิงป้อมเพื่อนสวยสวยยิงป้อมเพื่อนโอเค ป้อมล่างไม่เป็นไร
这就是蝴蝶效应。
ตอนนี้น่าจะยังไม่เดี่ยวกับเฟนิกซ์ยังไม่ได้นะเนี่ยคือเฟนิกซ์นะเมื่อกี้นะ น่าจะยังไม่ไหวนะน่าจะยังไม่ไหว
美梦成真。
หิวเกิน
其实刚才说的全是梦话。
เก็บตัวนี้ก่อนเลยนะ เปิดขึ้นมา ถอยก่อนเพื่อน
最近脑洞太大，
ระเบิดตูดตายตาย มันมีตัวเจือกอ่ะมันมีลุงเจียวอ่ะเจือกอยู่อ่ะถ้าลุงเจียวไม่เจือกแล้วหลับฟินิกหลับบอกเลย skill เราแรงมาก skill ติดตัวของเราก็คือมันจะใช้ skill 2ให้อัตโนมัติอ่ะแต่มันไม่ได้เสีย skill 2นะเราสามารถกด skill แบบตึ้งๆได้2ทีอ่ะ ถ้าเรากะจังหวะดีๆแบบกะเวลาที่มันจะสะบัดตูดอ่ะสะบัด skill 2ให้เราอัตโนมัติอ่ะ มันจะโดน 4ฮิตเลยนะถ้าแบบปึ้งๆแล้วก็กดอีกอ่ะ
一群人在人家梦里打来打去，
4ฮิตแน่ๆค่ะ
有意思吗？
แรงมากนะ
我的坐骑可是纯天然无污。
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะหนูเจ็บไหมล่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
这就是蝴蝶效应。
จะไม่อัพ skill ulti ติดขา ulti ไม่มีค่าเท่าไหร่
高歌一曲，
แล้วทีมเราใครฟาร์มเนี่ย
啦啦啦啦。
ใครฟาร์มจริงด้วย โอ้ยไม่ได้แน่ว่าแล้วไม่ได้แน่
我的坐骑
ไหวไหมเพื่อนไหวไหมโอเคสวย
可是纯天然无污，
อ๋อยิงเขาอ๋อ
美梦成真。
บอกเลยว่าเพื่อนเราจะไม่ติดแข็งแน่นอนเธอมันจะไม่ฝันมันจะทำให้เพื่อนเราแข็งได้นะ
这就是蝴蝶效应。
Last shot last shot ไม่ได้ โอ้สารระเบิดตัว last shot นั่นน่ะมันหวานเลยนั่นน่ะ
其实刚才说的全是梦话。
请求集合。
หวังว่าจะมีแบบ ซิงเกิล คำว่า last ออกมาเมื่อกี้นะไม่มีเลยอ่ะ อุ้ยเจ็บจัง อ้าวโดนมันยิงมา1,100โอ้โดน1,600คราวนี้เจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
这就是
ยิงแม่นมาก เอาเพื่อนโอเคสวยได้อยู่ลุมดิลุมดิ skill ดิเอาดิ เอาล่ะตอนนี้นะคะสกอร์อยู่ที่0ตายไป3ไม่เป็นไรมันไม่ได้10 kill the series นี่แค่แบบมาอวดมาแบบ มาแบ่งปันดูส skin ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
美妙的长眠，值得高歌一曲。
ไม่อยากจะโชว์เก่งเดี๋ยวศัตรูก็แบบร้องอดควรอะไรอย่างเงี้ยเก่งเกินมันก็อย่างเงี้ย
美梦成真，
เราช่วยเองเพื่อนไม่ต้องกลัว เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน
这就是蝴蝶效应。
เจ็บโอ้
美梦成真，
ข้างล่างก็เจ็บเหมือนกันอ๋อ
我的坐骑可是纯天然无污。
เจ็บไหมนะ อุ้ย damage เราเบาจังอ่ะ อะไรระเบิดตูดอะไรอะไร damage เบาจริงอะเหมือนจะแรงแต่มันเบาอะ เล่นแทงเล่นนักฆ่าอะไรพวกนี้ไม่เคยเดินตามเขาทันเลยนะ ทั้งที่ speed การเคลื่อนที่ก็เท่ากันแต่ไม่เคยเดินตามใครทันสักที เก็บเฟนิกซ์ได้อยู่แล้วเพื่อนได้เฟนิกซ์ได้ไหวไหวไหวสวยๆกด ulti มาก่อนดีใคร ตบ ดัดอุ้ยนี่เนี่ยมีซ้อนสองแบบนั้นล่ะเพื่อน สุดจริง แต่ช้าไปนะ แหมคนบางคนนี่แบบ ฆ่าไม่ได้สักตัวแล้วแบบ เก่งพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย ใครอะพูดถึงใครก็ไม่รู้เนอะ ไอเราก็แบบไม่อยากจะฆ่าศัตรูแบบเยอะอะไรเงี้ยสงสารอะไรเงี้ย เก็บมาดิเพื่อน เอามาแล้วทำไมอะ ให้มันหนีทำไมอะ แล้วไม่หนีทำไมให้มันทำไมให้มันหนีทำไมให้มันหนีทำไม เพื่อน โดนแล้วล่ะ skill เราแรงอยู่นะแต่มัน ไม่มีการต่อเนื่องอะ เห็นไหม บอกแล้ว skill เราแรงมากนะ ตายสิจ้าหนูอะไรแล้วเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทำยังไงก็ไม่ up หรอก ulti อะ ใครจะไปว่า up ulti อะหล่อน ulti ไรประโยชน์ที่สุดเลย ล้าง buff เพื่อล้างไปก็เท่านั้นอะ damage ไม่ฆ่าเขาไม่ได้หรอก นั่นไงโดนยิงฟรีเอ้าเพื่อนโดนยิงฟรีตายแน่ๆตายแน่ๆ ใครยืน อ้าวหลับไปล่ะ จะไปเหลืออะไรล่ะ ไล่แมวนี่มันน่าเกลียดเลยนะ มันเป็นแมวป่ะนะเป็นกระต๊อกกระรอกป่ะ เราเห็นแล้วก็ยังเบาอยู่นะ ดีแล้วโอ้เจ็บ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 ยิงโอ้โห เจ็บจริงเจ็บจริงไม่ล้อเล่นเจ็บจริง
美妙的长眠，值得高歌一曲。啦啦啦啦啦。
开始撤退。
这就是蝴蝶
等等我，马上到。
เอ้า
发起进攻。
หนีเพื่อนหนี ตามดิรออะไรตามดิ โอ้เจ็บเจ็บ แรงจังเลยวะ
开始撤退，开始撤退。
ไม่ไหวอ่ะ ดูดเลือดก็แล้วมันโดน nerf ยับเลยอ่ะนี่ไง สู้ใครไม่ได้เลยอ่ะ ปาวาเนี่ยก็เลือดก็ไม่ได้เยอะนะ support ใครเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ damage ก็ไม่มีอ้อ ไม่รู้จะออกของอะไรอ่ะ คือแบบถ้าออกของแทงนะก็ skill ไม่มี skill ไหนที่จะฆ่าศัตรูได้เลยเว้ย ไม่จะออก skill อะไร
我方高地防御塔正在被攻击。
แพ้ยับนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้มาอวดนี่ไง อะไรเราอะไรเรากลัวหรอกลัวหรอไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอ้าวไม่เคยกลัวก็ตายไปสิครับ แพ้ไปสิครับนั่นแหละค่ะมา อวด skin ใหม่แล้วกันนะคะคลิปนี้โอ๊ยอะไรวะเนี่ยอวดก็อวดจริงๆนะ skin ใหม่อะอวดแบบ ไม่มีอะไรเลยอะอวดจริงๆอะ skin ใหม่อะคือฆ่าไม่ได้เลยแบบโอ้โหทีมไม่ต้องการป้าแพทอีกแล้วอะ โอ้โหสกอร์ต่อโถเอ้ย กากสุดในทีมค่ะกากจริงอะกากใจมันได้อะเข้าใจป่ะใจมันได้อะออกของเวทด้วยใจมันได้อะเข้าใจป่ะ ก็นั่นแหละค่ะชอบหรือเปล่านะคะกับความไก่กาอาราเล่ของป้านะคะถ้าชอบก็กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะชอบมากก็กดแชร์นะคะชอบมากมากก็กด subscribe นะคะว่าเจอกันนะคะใครอยากรู้ใครเก่งใครคิดว่าเก่งนำคอมเมนต์ไว้เลยนะคะคิดว่าเก่งของป้าคิดว่ามีวิธีที่จะเล่นไอ้ช้างหน้าไอ้ตัวช้างไอ้ตัวปลาวาฬนี้ได้นะพิมพ์บอกเม้นบอกได้เลยใต้คลิปว่าเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย